กำลังจะดึงนะครับ ติ๊กติ๊กไปไป เอา นิดนึง โอ้ติดติดถอยแล้วถอยแล้ว ถอยแล้วถอยแล้ว ถอยแล้ว มื่อนี้ บ่ได้เกี่ยวเขาครับ แต่ว่าสิมาเอารถเกี่ยวเขาไปลากรถเกี่ยวเขา เดี๋ยว หาไปเบิ่งน้ำกัน เพิ่นสิลากขึ้น เอ๊ะขึ้นบ่บ่ พูดจมอยู่พูดไกลๆพุ่นนะครับ รุ่นไปน้ำกัน รถคันที่จม ดิกเลยเกี่ยวแล้วล่ะ แต่ว่า เจอดินลมนะครับ เขียว เดี๋ยวเอาคันนั้นมาดึงขึ้นนะครับ คันนั้นกำลังมา ต้องลุ้นว่าจะขึ้นบ่บ่ขึ้นนี่ก็แมคโครอย่างเดียวนะครับ ลมทุกคน โอ้ย
กล้ามาวะ
แต่ว่ามันผ่านรอบแรกก็ยังผ่านไปได้อยู่เนาะ โอ้ยจมไม่เพียงหัวเขา ต้องเอาสลิงขึงเบิง ว่าได้บ่นะครับ ลุ่น บ่ได้นี่ยากฮอดแมคโครมาเลยนี่ นี่กำลังสตาร์ท
ไปรับไปต้องถามปากกาไปแล้ว
เดี๋ยวถอยคันนี้มาใส่สลิงก่อน สลิงใส่ ของ ตอนนี้ทาสลักซะก่อน นี่
ยกให้ไปน้องนะ
โอ้ยจมมิบเลย เดี๋ยวจะให้ขั้นนั้นดึงนะครับ ใส่สลิง ตอนไหนกำลังใส่สลัก โอเคเอาตัวนี้ไม่มีสลักหมอ อ้าว
ฮะ
เหรอ เบิ่งนะครับ ใส่สลักแล้ว
รับมาไหน
ฮะ
รับมาไหน
แล้วค่อยเรื่องพวกเพื่อนก่อน
อ่ะจะดึงแล้วพี่น้องมันเนี่ย ดึงไป โอ๊ะ
รอดจะข้างรอดจะข้าง
กำลังจะดึงนะครับ ติ๊กติ๊กไปไป เอา นิดนึง โอ้ติดติด ติด เอ้ย มันหย่อนไปน้อยนึงมันติด
ไปนั่นไป
เปลี่ยนมือ
งามพ่อมันก็ได้
เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือนะครับ เพื่อนนี่บอกว่าเดี๋ยวผมเองว่าสัน เปลี่ยนมือนะครับ เอา ปึ๊ด ถอยแล้วถอยแล้ว ถอยแล้วถอยแล้ว ถอยแล้ว เอ้ย นิดเดียว เอ้ย โยกกันนี่ขึ้นน้ำนิดเตี้ย โยกขึ้นน้ำ ได้นะครับ <laughs> โอ้ แน่นอนแน่นอน โอ้ยเกือบเป็นเสียเงินหมื่น เกือบไม่ได้จ้างแมคโคร ได้แล้วนะครับ โอ้ติดดินนะครับ ติดดิน
แรง
โอ้รถแรง
รถแรง
จม100 ล้านวิวว่าคลิปเนี่ย
บ่ถึงหรอก
10 คนกับพ่อแล้ว
อาจจะไม่มีความคนดู
บ่ได้เบิ่งหยังเลย
ไม่ได้ลุ้นยังเลย
<laughs> ไม่รุนยังเลย
เขาก็สิว่าตกว่าบัดนี้ก็สิเอาไม้เบิ่งเขาก็สิว่า มันต้องเอาหนักกว่านี้แม่นบ่
โอ้จมมิบตรงหันครับ นี่ใส่สลากตรงนี้ตรงหัน ของแค่นี้ กะสิไปเกี่ยวเขาต่อนะครับบัดนี้ เดี๋ยวผมเป็นยังนะครับ เรียบร้อยไปนะครับ นี่ คูโบต้านะครับ DC 60นะครับ นั่นก็ DC 60คือกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาขึ้นสำเร็จ โอ้หล่อมีแต่ตม มีแต่ตม นะครับ ถือว่ามื้อนี้ มาเบิ่งนะครับ เพิ่นเอารถขึ้นสะดอกนะครับ มันจมนะครับ นี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งเนาะของรถเกี่ยวข้าวในการ หน้าหล่มนะครับ บางครั้งก็สิมีปัญหาจั่งซี้นะครับ หม่องนี้เป็นข้าวเด้ ข้าวแล่นมานี่ นี่ก็มีตอกอยู่นี่ มีกระสอบมัดที่นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเนาะ ติดตามรับชมรับฟังผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ พามาเบิ่งรถมื้อนี้ ดึงรถขึ้นนะครับ รถเกี่ยวข้าว
โอ้ มันเบียดอยู่ ยากๆ ลง เบิ่งไก่เบิ่ง
บ่ มันว่า มันได้ขับอยู่หั่นรถ
ไข่ไหม ไข่นอนสันมันไป
มื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ถือว่าใช้เวลาไวนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเอาไว้โอกาสหน้า คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง ครับผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ